ตอนนี้เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับผมที่นี่พื้นที่ทั้งหมดของเขานะครับ 6,500 ไร่คือใหญ่โตมาก น้องอยู่ปออะไรแล้วครับ
ป.4 ครับ
ป.4 นะภาษาอังกฤษหนูได้ไหม
ได้ครับ
อย่างสีเหลืองนะครับ
Yellow
อย่างมีด
อีโต้
อย่างติดคุก
หัวโต
หล่อๆอย่างนี้เรียก มาริโอ
มาริโอ
เอ้ยโอ้โหน้องหนูสุดยอดมากเลยหนูเก่งมาก
คำเตือน หากใจไม่แข็งห้ามดูรายการบ๊อกVlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ
สดใสจริงๆเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมป๊อปปี้นะครับ กับรายการบ๊อกVlog X Dog Show กลับมาอีกครั้งครับ อยู่กับผมป๊อปปี้นะครับ แล้วก็น้องมานีโชว์ก้นให้คุณผู้ชมแล้วหันหน้ามาเร็ว หันหน้ามาก่อนเร็ว นี่อยู่กับผมป๊อปปี้นะครับ แล้วก็น้องมานีฮะ เมื่อวานเนี่ยนะครับผมไปนอนพักแถวแม่ริม วันนี้ครับก็เลยเดินทางต่อมาอีกหน่อยหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับผม ซึ่งเดินทางมาจากรีสอร์ทที่พักเนี่ยไม่ไกลเนาะ ที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็ตาม ก็ยังรู้สึกเย็นเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ที่สูง แต่ถ้าคุณไปเดินสวนที่กรุงเทพเนี่ยอ่ะแน่นอนได้เรื่องของสุขภาพก็จริง แต่ว่าเรื่องของอากาศอาจจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ วันนี้ครับน้องมานีเนี่ยพาผมมาออกกำลังกายยามเช้าแบบนี้ สดใสซะเหลือเกินนะครับ แต่แน่นอนฮะถ้าผมไปจีบใครสักคนหนึ่งผมคงจะไม่พาเขามาเดินสวนครับ เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าไม่อยากเป็นคนเดินสวนกัน ไปมานี่ลุกเร็วมุกไม่หาไปเร็ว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 ออกดีกว่าเร็ว ตอนนี้นะครับผมอยู่ในโซนของสวนพฤกษศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยนะ ที่นี่พื้นที่ทั้งหมดของเขานะครับ 6,500 ไร่คือใหญ่โตมาก และเป็นพื้นที่นะครับที่มีการปลูกพันไม้ไว้หลากหลายชนิดสำหรับการเข้ามาเรียนรู้และก็ศึกษานะครับทำได้เต็มที่เลย และที่นี่ถ้าสังเกตดีๆนะ การปลูกของเขาเนี่ยจะปลูกตามธรรมชาตินะจะไม่ได้มีการแบบดัดแปลงให้มันดูเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น คือมีแบบไหนปลูกให้เข้ากับแบบนั้น ที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับ ตรงเนี้ยสำหรับผมนี่ถือเป็นภาพจำที่งดงามมากเลยนะ เพราะอะไรสังเกตไหมครับนี่การสร้างพื้นที่การวางทุกอย่างคือผมว่ามันสวยงามมาก ที่นี่นะครับเขาจะแบ่งเป็นโรงเรือนนะครับให้เหมาะสมกับแต่ละพันไม้เนาะดังนั้นเนี่ยถือว่า work มากๆที่นี่นะสวยงามจริงๆ นี่อย่างโซนนี้นะครับเป็นพันไม้ต่างประเทศทั้งหมดเลยนะนี่ดูอย่างทางซ้ายมือผมเนี่ยส่วนใหญ่มาจากมาดากัสการ์นะครับแล้วก็จากหลายๆที่เลย พอมาเดินในสวนกล้วยไม้แบบนี้นะเอาตรงๆ ผมนึกอะไรอย่างหนึ่งออกนะครับก็คือนึกถึงแม่เพราะแม่ผมเนี่ยชอบถ่ายรูปแบบนี้แล้วก็จะโพสต์ลงในไลน์ฮะสวัสดีวันจันทร์ลูกวันอังคารบ้างยาวยันวันอาทิตย์เลยนะฮะแหม รอบหน้าผมต้องชวนคุณแม่มาด้วยละและที่นี่นะครับน้องๆเนี่ยก็มาทัศนศึกษากันหลายคนเลยนะคือต้องบอกว่าเป็นที่ศึกษาและก็เรียนรู้เกี่ยวกับพันไม้ได้ดีเลยครับนะ ไปเร็ว ไปเร็วไปเดินเล่นดีกว่า น้องอยู่ป.อะไรแล้วครับ
ป.4 ครับ
ป.4 นะภาษาอังกฤษหนูได้ไหม
ได้ครับ
อย่างสีเหลืองนะครับ
Yellow
อย่างมีด
อีโต้
อย่างติดคุก
หัวโต
หล่อๆอย่างนี้เรียก มาริโอ
มาริโอ
เอ้ยโอ้โหน้องหนูสุดยอดมากเลยหนูเก่งมาก ชมวิวเพลินเลยครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือ Canopy Walk นะคือเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราจะชมบรรยากาศธรรมชาติได้แบบ ดูฮะเห็นวิวภูเขาและเป็นทางเดินที่ค่อนข้างจะรู้สึกแบบถ้าคนที่กลัวความสูงผมว่าเดินจะกลัวนะแต่โซนนี้เป็นโซนเดียวครับที่ไม่อนุญาตให้น้องนะครับมาเดินในนี้ได้เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อน้องได้ด้วยความที่พื้นเป็นตะแกรงเดินไปเนี่ยน้องอาจจะขาตกลงไปได้และบาดเจ็บนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาเดินได้มาชมวิวพาครอบครัวพาน้องๆมาเดินได้เช่นเดียวกันงั้นเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเลยว่ามีความสวยงามยังไงบ้างนะไป มาเลย นี่ตรงนี้นะครับจะเป็นสะพานที่เป็นทางเดินเหนือเรือนไม้นะครับสูงที่สุด 30 เมตรบางจุด 20 เมตรบ้างแต่ความยาวนี่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ500 เมตรเลยดังนั้นนะใครอยากจะมาดูอะไรที่มันสวยงามแบบนี้ผมว่าที่นี่น่าสนใจมากนะและที่นี่นะอีกนิดนึง ถ้าคุณมาในช่วงที่พอดีจะได้เห็นกิ้งก่าบินได้ด้วยบินข้ามไปข้ามมาซึ่งมันจะเป็นแบบไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันดังนั้นนะครับก็ถ่ายรูปเช็คอินได้เลยสวยๆครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะที่ผมพาเดินวันนี้นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคุณผู้ชมถ้ามีเวลามาเที่ยวกันเยอะๆเลยครับเพราะที่นี่มีไฮไลท์ให้เที่ยวอีกมากมายเลยรวมถึงสามารถซื้อของที่ระลึกนะกลับไปฝากคนทางบ้านได้ด้วยแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนผมจะพาไปเที่ยวที่ต่อไปสนุกไม่แพ้กันแน่นอนตามผมมาเลย และตอนนี้ครับผมอยู่ที่วัดเกตการามคือน้องเนี่ยพาผมมาไหว้พระธาตุเจดีย์เกตแก้วจุฬามณีครับซึ่งเป็นพระธาตุสำหรับคนเกิดปีจอแล้วผมก็เกิดปีจอด้วยรวมถึงน้องมานีเนี่ยเขาก็อยากมาไหว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการเสริมให้ตัวเขาเองด้วยแล้วก็รวมถึงตัวผมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีน้องหมาสามารถพามาไหว้แบบนี้ได้เหมือนกันนะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจครับอ่ะไปดูด้านในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไป มานี่ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่คลองแม่ข่านะหลังจากการที่ไปเที่ยววัดมาปุ๊บเนี่ยทำบุญเสร็จตกเย็นเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกครับนี่ถือเป็นที่เช็คอินใหม่เลยนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ pet friendly ด้วยสามารถพาน้องหมามาได้ครับรวมถึงมีทั้งของกินของซื้อแบบเป็นแบบอย่างนี้นี่ตกแต่งให้น้องอย่างนี้ก็น่ารักได้นะผมบอกเลยว่ามาแล้วช้อปปิ้งกันสนุกสนานเลยเพราะเป็นที่เช็คอินใหม่ของคนเชียงใหม่รวมถึงคนกรุงเทพที่ไม่เคยมาผมว่ามาแล้วได้ประสบการณ์ที่ดีนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนสถานที่ตรงเนี้ยถ้าสังเกตนะผมรู้สึกว่าเหมือนกับการ์ตูนในเรื่องโดเรมอนเวลาโนบิตะโดนใจแอนอย่างเงี้ยวิ่งไล่ถูกป่ะโนบิตะจะชอบวิ่งมาในโซนแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันให้ feeling เหมือนกันนะแล้วก็เป็นการเที่ยวที่สนุกด้วยงั้นเดี๋ยวผมขอตัวพามานี ไปช้อปปิ้งก่อน
ดอก
โอ้โหยอด แจ็คมายืนฝั่งนี้ไหม
มันอยู่ในดง
อ้าว พี่ขอเอาเพลงทรงอย่างแบดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ร้องได้ด้วยเหรองั้นไม่เอาเพลงนี้เอาเปลี่ยนเพลงอื่นดีกว่าเอาเพลงหนูร้องไม่ได้น่ารักมากขอจับมือหน่อยขอจับมือน้องหน่อยเก่งมากเลย เก่งมากเลยไว้เจอกันนะจ๊ะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายมานี่ลาน้องๆก่อนเร็วอ้าวเดินเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว ก็เป็นการจบวันนี้อย่างสวยงามนะครับตั้งแต่เช้าเลยไปเดินสวนพฤกษศาสตร์มานะตกบ่ายแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดเกตการาม และปิดท้ายครับที่คลองแม่ข่า ตรงนี้นะผมว่าเป็นสถานที่เช็คอินที่ผมต้องย้ำนะว่าอยากให้ทุกคนได้มานะ เพราะมันใหม่จริงๆ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กับรายการ บ๊อกVlog ฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ทั้งใน Facebook และ YouTube นะครับ Thailand International Dog Show แล้วเราจะทำการคัดไฮไลท์สนุกๆครับ ลงไปใน TikTok Dog Show _ Pet Variety อยากให้เราไปทำคลิปอะไรสนุกๆอีกนะครับ อย่าลืม inbox มาบอกเราได้สำหรับวันนี้ผมจะขออนุญาตพาน้องมานีไปเดินต่อนี้นะครับ เพราะอากาศมันดีเหลือเกิน งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ EP หน้า บ๊ายบาย ไปเร็ว มานี่ไป